นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้ไป เป็นโอกาสสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ก็ให้พากันนั่งสมาธิภาวนาทุกๆคน การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับหลับตานึกบริกรรมภาวนาพุทโธ รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ระงับดับความหนาวต่างๆออกไป เวลานี้ จงเป็นผู้ปล่อยนิวรณ์อันหนึ่งคือความหนาว ความหนาวนี้ มันเป็นอากาศธาตุ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตนี้อย่าไปหลงยึดเอาถือเอาว่าเราหนาว และไม่ให้ยึดว่าตัวเราหนาว ตัวเราที่ไหนถ้าเป็นตัวเราจริงก็บอกว่าอย่าหนาวสิ เมื่อบอกมันไม่ฟัง พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ใช่ตัวของเราหนาว อากาศเขาหนาวต่างหาก แล้วอากาศนั้นเขาไม่เป็นทุกข์เป็นร้อน จิตใจมนุษย์คนเราที่มายึดมั่นถือมั่นในร่างกายสังขารอันนี้ แล้วความทุกข์ที่มันเกิดมีขึ้นในรูปขันธ์อันนี้จิตมันก็พลอยมายึดมาถือเอา หนาวก็ว่าเราหนาวร้อนก็ว่าเราร้อน สบายว่าเราสบายไม่สบายว่าเราไม่สบาย สิ่งเหล่านี้คือว่าจิตมันยึดถือทางนั้น ถ้าจิตไม่ยึดถือแล้วหนาวร้อนเขาไม่มีปากมีเสียง เขาสงบอยู่ตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเอง จิตของเราที่ไม่ภาวนาไม่สงบมันดิ้นรนวุ่นวายกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ถ้าใจนี่แหละรู้เท่าทันว่าอะไรอะไรทั้งหมดนั้น นอกจากจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในใจในตัวของเราแล้วไม่ต้องไปเกี่ยวข้อง ตัดกระแสนั้นนั้นออกไปให้หมดสิ้น รวมกำลังตั้งมั่นขึ้นมาในจิตใจดวงนี้ให้ได้ จิตใจคนเรานั้นความจริงมันมีจิตใจดวงเดียวเท่านั้นแหละ ที่เป็นจิตใจของเราแท้ นอกนั้นไปร้อย ถึงร้อยถึงพันก็ไม่ใช่จิตใจของเรา ท่านว่ากิเลสตัณหามานะทิฏฐินั้นมันมากมายกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด คือว่ามากมายเพราะจิตใจเราหลงไหลไปตาม ตัณหานั่นต่างหาก กิเลสตัณหาในใจมนุษย์นั้น ถ้าไม่ภาวนาให้สงบระงับ ยังไม่เลิกละกิเลสตัณหานี่ออกจากจิตใจได้มันก็พาวุ่นวายอยู่นั่นแหละ กามตัณหาภวตัณหาจิตใจที่ไม่สงบนั้น ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าสุนัข สุนัขมันมีบาดแผลอยู่บน ศีรษะบนหัวมัน มีหนอน เมื่อสุนัขมันมีบาดแผลหนอนก็เข้าไปใส่กินอยู่ใน ในหัวของสุนัขนั้น มันไปนอนที่ไหนก็ไม่สบาย สุนัขนั้นมันก็เข้าใจว่านอนที่นั้นก็ไม่สบายลุกหนี ไปนอนที่อื่นอีก ลุกไปไหนมันหนอน กิมิชาติหนอนทั้งหลายมันบ้วนกินอยู่ในบน ศีรษะของมันบนหัวของมัน เลยไปนอนที่ไหนเก้าที่สิบที่ก็ไม่เป็นสุข มันก็เข้าใจว่ามันเป็นเพราะที่นอนนั้น มันไม่ใช่เป็นเพราะหนอน ที่มันใส่กินเนื้อ ของ ในศีรษะมัน อันนี้ท่านเปรียบอุปมาให้เราท่านทั้งหลายโอปนยิโกน้อมเข้ามา มารวมมาสงบอยู่ที่จิตที่ใจนี้ จะไปหาที่ภายนอก ให้มันสบายถ้าไม่ภาวนาไม่ละกิเลส หรือว่าละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจนี้ยังไม่ได้ยังไม่หมด ก็เหมือนสุนัขขาหมา หัวบาด ไปนอนที่ไหนมันก็ว่าเป็นเพราะที่นั้นที่นี้มันไม่รู้มันไม่ละไม่รู้ไม่เข้าใจว่า หนอนมันบ้วนกินอยู่ในศีรษะในหัวของมันในหัวบาดของมันนั่นแหละ คนเราและมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายไม่รู้จะไม่รู้จักกิเลสราคะโทสะโมหะ มันเป็นหนอนใหญ่ บ้วนกินอยู่ในร่างกายสังขารในจิตใจของเรา ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่สบาย ให้ภาวนาหลับตานึกพุทโธอยู่ถ้ำผาปล่องมันก็ไม่สบาย จะไปที่โน้นจะไปที่นี่เยี่ยมญาติเยี่ยมโยม อย่างนั้นอย่างนี้ว่าไป ก็คือว่าหนอนมันอยู่ที่บาดหัวเอ่อ หมาหัวบาดหมาหัวบาดมันเป็นอย่างนั้น จะไปที่ไหนมันก็ไม่ได้มันต้องควักหนอนออกไล่หนอนออก คือภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย ถ้าไม่ภาวนาในใจละมันก็วุ่นวาย ไปภาวนาที่ไหนก็ไม่สบาย เพราะมันหนอนในใจมันมีอยู่ เมื่อหนอนในใจมันมีอยู่คือจิตมันยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในตัวในตนในสัตว์ในบุคคล ในตัวตนเราเขาอยู่ มันก็ร้อนด้วยกิเลสความโกรธร้อนด้วยกิเลสความโลภร้อนด้วยกิเลสความหลง เมื่อตัวเองไม่ละกิเลสความโกรธโลภหลงในตัวในใจออกไป มัวมายึดร่างยึดกายยึดตัวยึดตนยึดเรายึดของของเราอยู่ นี่ละคือว่าหนอน หนอนมันบ้วนกินอยู่ เหมือนหมาหัวบาด กิเลสที่มีอยู่ในใจของเราเนี่ยมันเป็นหมาหัวบาด เป็นทุกข์เป็นร้อน จะไปแก้ไขที่อื่น จะไปห้ามไม่ให้โลกเขาติเตียนนินทา คนอื่นติเตียนนินทาไม่ได้ ได้แต่ยกย่องสรรเสริญให้ นี่ไม่ได้ คือไม่รู้จักหนอนในใจ หนอนในตัว การภาวนาให้สงบระงับ ระลึกถึงความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความไข้ ความตายอยู่เนืองนิดติดต่อกันไปนั่นแหละ มันจะแก้ได้ จะละได้ จะเลิกได้ จะถอนออกจากจิตใจได้ เพราะกิเลสเหล่านี้มันเป็นกิเลสภายใน ถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจริงๆแล้ว มันไล่มันไม่ออก เหมือนหนอนในหัวบาดของหมานะ ธรรมดาหมาตัวไหนถ้าเกิดมีหนอนใน บาดแผลแล้วเป็นอันว่าตายทุกรายนั่นแหละ ถ้ามนุษย์ไม่ช่วย ถ้ามนุษย์ช่วยเอาหนอนออก ใส่ยาให้ก็มีทางจะหายได้ ถ้าไม่อย่างนั้นละตายลูกเดียว ต้องตายแน่ๆ เพราะหนอนนั่นมันไม่ใช่ว่าตัวเดียวมันมากมาย มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกคืนด้วย แมลงวันมันมาไข่ใส่เรื่อย มันเป็นเต็มไปหมด หนอนเมื่อมันใหญ่เท่าไหร่มันก็บ้วนกิน เดือดร้อนวุ่นวาย กิเลสราคะโทสะโมหะในใจของพวกเราก็เหมือนกัน มันรู้จักแต่เพิ่มเข้า ไม่รู้จักละ ไม่รู้จักวาง เก็บเข้ามา หลงไหลอยู่แค่ การอยู่การกินการหลับการนอนสนุกเฮฮา มันพวกหนอนบ่อนไส้หนอนบ่อนกินบนศีรษะทางนั้นแหละ จงตั้งใจลงไปอย่าให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ รูปขันธ์มีที่ไหนชราพยาธิมรณะมันก็มีอยู่ที่นั่น จะหลบหลีกไปไหนไม่พ้น อันความตายนี่ ไม่มีทางหลบได้ มีอยู่ทางเดียวต้องภาวนาทำความเพียรละกิเลสให้หมดสิ้น นี่ละทางนี้แหละเป็นทางที่จะ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้อีกต่อไป เมื่อไม่ภาวนาละกิเลสมันมีแต่จะมักหมมไว้ อาสวะกิเลสมันดองอยู่ในสันดานมันดองอยู่ในตัวในใจ ดังนั้นความหนาวความร้อนเรื่องอะไรความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจอันใดมันเกิดมีขึ้น ในโลกนามกายใจของเรา จงภาวนาเพียรเพ่งดูให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาตาใจ แล้วจะได้เลิกละ ไม่ส่งเสริมไม่ต่อเติมตามอำนาจกิเลสนั้น เมื่อไม่ต่อเติมไม่ส่งเสริม กิเลสนั้นก็ไม่ลุกลานออกไปได้ มีโยก็เพียรพยายามแก้ไข ภาวนาในใจตลอดไป ดังนั้นกิเลสกิเลสนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยถ้าตัวเองไม่ลุกขึ้นไม่ภาวนาไม่ตั้งอกตั้งใจแล้ว เป็นอันว่าสู้มันไม่ได้ ไม่มีประตูสู้ ประตูสู้ไม่มี มีอย่างเดียวเราต้องภาวนาตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ วันไหนก็ให้ถือว่าเหมือนกับวันนี้แหละ คืนไหนก็ให้ถือว่าคืนนี้แหละ ในโลกนี้มันไม่มีหลายวันหลายคืนท่านว่าเอกลตินทิวะ มืดกับแจ้งนั่นแหละรวมกันเข้าเป็นวันหนึ่งวันเดียวนี่แหละ จะเป็นฤดูหนาวก็วันเดียวนี่แหละเป็นฤดูร้อนก็วันเดียวนี่แหละเป็นฤดูฝนก็วันเดียวนี่แหละ มืดกับแจ้งรวมกันเป็นวันหนึ่ง ไม่ว่าจะอยู่ประเทศนี้ไปอยู่ประเทศอื่นก็เหมือนเหมือนกัน ดังนั้นจงเร่งรีบภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย อย่าปล่อยให้ขี้เศร้าเหงานอนเข้ามาทับถมจิตใจ จงตื่นขึ้นลุกขึ้น ภาวนาในจิตในใจรวมกำลังให้มันตั้งมั่นอยู่ในหัวใจให้ได้ ถ้าไม่ตั้งมั่นลงไปในหัวใจแล้วมันมีแต่ เพิ่มกิเลสเข้ามา ความอยากได้ความอยากดีความอยากเป็นอยากมีอย่างโน้นอย่างนี้วุ่นวายไปหมด เพราะไม่รวมจิตใจไม่ภาวนาในใจ ปล่อยให้อำนาจกิเลสตัณหาเข้ามาทับถมจิตใจ จนกระทั่งนั่งภาวนาก็ขี้เศร้าเหงาหนอน ตั้งใจขึ้นมา ไม่ให้จิตมันมาหลงยึดความหนาว หนาวไม่ใช่ของตัวเราไม่ใช่ของเรา หนาวมันเป็นธาตุโลกมันอยู่ในโลก เมื่อจิตคนเราไม่มีอุปทานเข้ามายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนแล้ว เรื่องต่างๆมันก็สงบไป ถ้าจิตหลงอันนี้มายึดหน้าถือตามายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรามันก็ทุกข์ใจนะเป็นทุกข์ในโลก จิตนั่นแหละมันเป็นผู้ทุกข์ผู้เดือดร้อนวุ่นวาย จิตไม่สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวมันจึงทุกข์ร้อน ฉะนั้นทุกคนจงตั้งอกตั้งใจพยายามรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในหลักปัจจุบันเดี๋ยวนี้ สิ่งใดที่เป็นอดีตกาลล่วงมาแล้วสิ่งนั้นมันก็หมดไปแล้วไม่ควรไปคิดคำนึง สิ่งใดที่ยังไม่มาถึงคือข้างหน้าอนาคตกาลสิ่งนั้นมันก็ยังไม่มาถึง ผู้ปฏิบัติภาวนาจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้เกิดพลังงานอันสามารถอาจหาญขึ้นมา ไม่ให้จิตใจท้อแท้อ่อนแอณภายในหัวใจ พุทโธพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าได้หลง อย่าได้เป็นคนมัวเมา เมื่อจิตนี่มัวเมาลุ่มหลงประมาทเลินเล่อเผลอเลอ ไม่มองเห็นความแก่ความชราของตัวเอง ไม่มองเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเอง แล้วก็มองทะลุไปถึงความตายก็ไม่ได้ ก็มายึดอยู่แต่ว่าเรายังไม่ตาย เมื่อเข้าใจผิดคิดหลงว่าเราไม่ตายมันก็เอาละวุ่นวายที่สุดละ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ตายจะเอาไปไว้ที่ไหน เมื่อเกิดมาแล้วมันตายทุกรายแหละไม่เห็นมีใครไม่ตาย ต่างแต่ว่าบางคนนั้นเกิดมา ไม่นาน เกิดวันนั้นตายวันนี้ เกิดที่ตายอาทิตย์ก็มี เกิดเดือนนั้นตายเดือนนั้นก็มีเกิดปีนั้นตายปีนั้นก็มี เราจะมารอให้มันตายทิ้งเปล่าๆหรือ ฉะนั้นให้รวมจิตรวมใจของตนเข้ามาภายในใจของตนให้ได้ จะลืมอะไรลืมได้พุทโธในดวงใจไม่ให้ลืม มรณังเมภวิสติเราต้องตายไม่ให้ลืม การภาวนาต้องนึกอยู่เจริญอยู่ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เอาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก วันเวลาไม่ได้มาช่วยภาวนาให้เรา ใจเราเองนี่แหละภาวนาเอาเอง ในร่างกายสังขารตัวตนคนเรานี้ท่านว่าเต็มไปด้วยปุพโพโลหิต เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ เราจะไปแก้ไขไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้และไม่ให้ตายไม่มีทาง แก้ไม่ได้แก้ไม่ตก ไม่ใช่วันคืนเดือนปีมาภาวนาให้เรา จิตใจผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจนี่แหละลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กิเลสในหัวใจ เตือนใจดวงนี้ให้มีสติอยู่ทุกเวลา ให้มีสมาธิอยู่ทุกเวลาให้มีปัญญาอยู่ทุกเวลา แนวความหลงความมัวเมาต่างๆก็จะหายจางไปทีละน้อยละน้อย จนหมดไปสิ้นไปได้ เพราะทำความเพียรอยู่เสมอเสมอ เป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ใดไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญ ฉะนั้นการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนนี่เป็นอุบายเตือนใจให้มีสติให้มีสมาธิให้มีปัญญา ให้มีความรู้ความฉามสามารถอาจหาญในจิตใจของทุกๆคน แล้วก็จะได้ลุกขึ้นต่อสู้กิเลสในหัวใจของตัวเองฟาดฟันมันลงไป ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง